สวัสดีพี่น้องชาวไทยท่านกันด้วยวันนี้คือผม Diamond Box GG เออผมพูดแบบนั้นเพราะว่าพอเวลาถ่ายคลิปปุ๊บอะมันหลุดอะคลิปตัดคลิปถ่ายวิดีโอมันหลุดอะ เดี๋ยวผมจะบอก app on Furniture ให้ดูนี่ไปพูดหน่อยเดี๋ยวแม่งจะหลุดอีก app on Furniture ครับ มันอันเดี๋ยวผมจะรีวิวอันแรกนะครับทีวีครับทีวีสามารถเปิดช่องได้นะครับนี่เหมือนรูปภาพอันนี้ครับที่ผมทำแบบนี้แต่ไอ้พวกประตูไอ้พวกเนี้ยมันไม่เกี่ยวครับเนี่ยไอ้นั่นน่ะนั่นน่ะไอ้พวกน่ะแต่ข้างล่างไม่เกี่ยวครับ เดี๋ยวผมจะบอกเลยนะครับทีวีพอเวลาเราวางปุ๊บ มันสามารถเปลี่ยนช่องได้มีทั้งช่องคนร้องเพลง เออสัตว์เต้นกันแล้วก็ แล้วก็ช่องสตีฟกลายพันธุ์เป็นหมูอะไรแบบนี้แล้วก็ช่องเก้าอี้ เก้าอี้กลายเป็นเค้กนั่นแหละมันจะมี แต่คลิปมันอาจจะยาวหน่อยแล้วก็มีอีกอันนึงเป็น Enderman ไข่ครับเป็นไข่ Enderman หลัง อันต่อไปครับเป็นไมโครเวฟครับให้เราเอาเนื้อวัวมาเวฟให้เอาเนื้อวัวไปคลิกที่ไมโครเวฟปุ๊บมันก็จะเวฟได้พอเวลาพอเวลาเราเวเดี๋ยวผมจะพูดก่อนพอเวลาเราวางทีวีปุ๊บอ่ะมันจะมันจะเป็นบล็อกแบบเนี้ยไม่ต้องกลัวครับรอมันครับรอให้มัน reload พอเวลา reload เสร็จมันกำลังจะ reload Resource Pack ของทีวีอยู่ครับอันต่อไปคือไมโครเวฟครับไมโครเวฟสามารถเวฟเนื้อวัวได้ครับก็ก็กินได้ครับ อันต่อไปครับเครื่องปิ้งขนมปังเอ้ยเครื่องปิ้งขนมปังให้เราเอาขนมปังไป craft ไป craft ที่ช่อง craft ของเราครับหรือโต๊ะ craft ก็ได้ครับ craft ไปก็จะกลายเป็นแผ่นขนมปังพอไป craft ปุ๊บ ให้เราเอาไปใส่ที่เครื่องครับก็คือแบบ เอาลูกศรบวก มามาชี้ที่เครื่องครับ แล้วก็กดไปครับมันก็จะปิ้งมันก็มีแอนิเมชันนะครับอืม อือฮึ แต่ทีวีสามารถเปิดได้ครับเปิดแบบไม่มีรูปภาพครับแบบบางช่องแบบสามารถเป็นวิดีโอได้ครับอืมครับ นะครับ อันต่อแต่ทีวีไม่มีมันมีช่องน้อยอยู่นะครับแค่สาม สามสี่ช่องนะครับโอเค อันต่อไปครับเป็น เอ่อ โน้ตบุ๊กโปรครับก็ก็ไว้ตกแต่งครับ อันต่อไปก็คือเป็น เป็นแบบคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ ก็ไว้ตกแต่งครับอันต่อไปเป็นเก้าอี้เกมเมอร์ครับเป็นเก้าอี้เกมเมอร์เออ เกมเมอร์นั่นแหละ โอ้ย เป็นเก้าอี้เกมเมอร์นะครับก็ตกแต่งนะครับ อันต่อไปก็คืออะไรวะพัดลมครับมันก็จะมีหลายแบบครับ มีทั้งแบบแบบไม้พอเวลาเราจะเปิดใช่ปะมันจะมันจะมีไฟแล้วก็พัดลมถ้าเราจะเปิดไฟให้เราแบบเดินครับให้เราไม่ต้องกดชิปครับให้เราแบบปล่อยชิปแล้วก็กดไปครับมันก็จะได้ แต่ถ้าเราจะเปิดพัดลมให้เรากดชิปและก็ แล้วก็เปิดครับกดไปครับมันก็จะมันก็จะเปิดได้แต่เราสามารถวางข้างบนได้มันก็จะลอยแบบนั้นแหละ อันต่อมานะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิผมจะบอกเก้าอี้เกมเมอร์นะครับ เก้าอี้เกมเมอร์มีหลากหลายสีให้เราให้เราวางสุ่มไปวางสุ่มไปนะครับ เดี๋ยวก็จะได้สีที่ตัวเองชอบนะครับ นั่นแหละ ครบหรือเปล่าวะ เออ อันต่อไปก็คือตู้เย็นครับ สามารถเก็บของได้ครับ
ถ้าไม่มีเบอร์ก็ไม่ต้องดูแล้วนะครับก็ไปหา
นั่นแหละ สามารถเก็บของได้ครับใช่ปะ
เข้าใจไหม
น่าจะใช่อ่ะ
ไม่มีเบอร์ไม่ต้องดูละ
ไอเก้าอี้ไอไอเนี่ยมันไม่เกี่ยวครับ เนี่ยโน้ตโน้ตบุ๊กโปรแหละน่ะน่ะน่ะ รูปภาพจะประมาณเนี้ย เนี่ย ประมาณนี้แหละ เนี่ย อืม แค่ช่องเสียวๆอ่ะ อืม นั่นแหละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ผมต้องรีบก่อนนะครับ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย นี่กูลืมพูดดีกว่า ขอโทษครับ ขอโทษที่พูดคำหยาบครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเราทำคลิปต่อๆไป กูว่าไม่ต่อไปอ่ะ พูดคำหยาบไปเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย วันหน้าผมอาจจะเล่น Among Us หรือเกม เกมอันนี้ก็ได้ครับ เนี่ยๆ
พอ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 ต้องจะมาพอแล้ว
เกมอันนี้กับอันนี้ แล้วก็อันนี้ก็ได้ครับ ก็ใครที่ ใครที่มีแอปแบบสนับสนุนแบบล้างเครื่องขยะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ แล้วก็วางลิงก์ข้างล่างด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ เออ ก่อนที่เราจะไปครับ ถ้าเราใครอยากลง app on ให้เรากดคำอธิคำอธิบาย แล้วก็จะมีลิงก์ให้เรากดครับ เป็นลิงก์ อาร์ บี กับ กับ กับอะไรวะ อาร์ บี กับ B อาร์ พี กับ บี พี นั่นแหละ อืม ตัว R คือ Resource Pack ตัว B คือ Resource Pack แต่ไม่ต้องแตะไฟล์ครับ ให้กดไปครับ เป็นสองไฟล์ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ผมไม่พูดเยอะแล้ว เจ็บคอ